สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราคาทองคำสปอตช่วงกลางวันนะคะ เมื่อวานนี้ก็ปรับตัวขึ้น ทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ เราก็ขึ้นไปทำจุดสูงสุด หนึ่งพันเก้าร้อยหก ดอลลาร์นะคะ ซึ่งทองคำก็ได้รับปัจจัยหนุนจากที่ ในช่วงวันอาทิตย์สภาคองเกรสก็บรรลุข้อตกลงในการที่จะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของอเมริกานะคะ วงเงิน เก้าแสนล้านดอลลาร์ ประเด็นเรื่องสัปดาห์ที่แล้วที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะคะยังคงยืนยันว่าจะผ่อนคลายนโยบายการเงินต่อไป อย่างไรก็ดีนะช่วงกลางคืนเนี่ยทองคำโดนแรงเทขายกลับออกมานะคะเงินดอลลาร์ กลับมาแข็งค่าขึ้นนะคะนักลงทุนกลับมาซื้อเงินดอลลาร์เพราะว่า มีความกังวลเกี่ยวกับการกลายพันธุ์ของโควิด สิบเก้า ในอังกฤษนะคะซึ่งณตอนนี้ก็บอกว่า ตัวไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กลายพันธุ์เนี่ยจะทำให้มีการติดเชื้อได้ง่ายแล้วก็มีการกระจายตัวอย่างรวดเร็ว มากกว่า ตัวเดิมนะคะถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วแล้วก็อังกฤษนะตอนนี้นะคะก็ยกระดับ นะคะเรื่องการเตือนภัยระดับสี่แล้วนะคะ ก็ ต้องบอกว่าหลายประเทศก็บอกว่าถ้าเป็นบินมาจากอังกฤษตอนนี้ก็ห้ามเข้าประเทศนะคะสถานการณ์อังกฤษน่าเป็นห่วง แล้วก็ ดูเหมือนนายกอังกฤษก็ยอมรับนะคะว่าไม่สามารถควบคุม การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้นะคะ ราคาทองคำสปอตเมื่อคืนปิดตลาดนะคะลดลงไป สี่จุดเก้า ดอลลาร์ปิดที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ดอลลาร์ ราคาทองแท่งของสมาคมช่วงเย็นขายออก สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาทเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อย บาทค่ะ ประเด็นที่ต้องติดตามในช่วงนี้นะคะสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยังคงน่าเป็นห่วง ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐนะคะยุโรป อังกฤษนะคะ รวมทั้งของประเทศไทยเราเองนะคะที่มีผลกระทบทำให้ เงินบาทเมื่อวานนี้อ่อนค่าลง ส่วนคืนนี้สหรัฐจะประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสองตัวนะมีดัชนีความเชื่อมั่น ผู้บริโภคนะคะตลาดประเมินว่าตัวเลขตรงนี้น่าจะดีขึ้น จาก เก้าสิบหกจุดหนึ่ง เป็น เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ยอดขายบ้านมือสอง เดือนพฤศจิกายนนะคะตลาดประเมินว่าตัวเลขตรงนี้น่าจะลดลงเหลือ หกจุดเจ็ด ล้านหน่วยนะคะ สำหรับ กลยุทธ์การลงทุนนะคะก็ก็มองว่าในส่วนของแนวโน้มราคาทองคำก็อาจจะเคลื่อนไหวในกรอบประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์นะคะมันก็อาจจะเทรดดิ้งตามกรอบตรงนี้ ไปได้ก่อนนะคะ สำหรับตัว future trading ตามกรอบตรงนี้ไปได้นะคะ เราก็ในส่วนของ ถ้าเอ่อถ้าเป็นตัวทองแท่งนะคะ ดูประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ก็เป็นจุดปลอดภัยในการเข้าซื้อเก็บ นะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ ค่ะเพราะฉะนั้นก็ สรุปก็คือแนวโน้มราคาทองคำน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบณตอนนี้ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ แนวต้านนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ ส่วนแนวรับ ให้ไว้ที่จุดเดิมนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ส่วนเงินบาทนะคะ เมื่อวานอ่อนค่าลงเยอะทีเดียวนะคะ ยี่สิบสี่ สตางค์ เริ่มทะลุนะคะ สามสิบ ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็เมื่อวานปิดตลาดที่ สามสิบจุดศูนย์แปด นะคะ แนวโน้มยังมองว่ายังน่าจะอ่อนค่าลงนะคะ สถานการณ์การ แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศที่ต้องบอกว่าตัวเลขจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศเนี่ยตัวเลขน่าตกใจทีเดียว นะคะ ใน ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็เมื่อวานนี้ด้วยนะคะ ยังมีผู้ติดเชื้อในประเทศเนี่ยสามร้อยแปดสิบสอง ราย ฉะนั้นแนวโน้มเงินบาทน่าจะอ่อนค่าลงต่อ นะคะก็ ในส่วนของแนวต้านก็คงประมาณสัก สามสิบจุดสองศูนย์ มีให้เห็นนะคะ แนวรับก็ประมาณ สามสิบ บาท ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ